Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย presents Overdrive Acoustic Guitar Contest 4 Strings for Peace.
สวัสดีครับผมนายพิพัฑฒน์พงค์ อรรถเจตน์นะครับผมผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 20 นะฮะคือคนสุดท้ายนั่นเอง มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับอายุ 35 ปีครับ เริ่มเล่นกีตาร์ตั้งแต่อายุ 15 ครับ ประมาณม.3 ครับผมทำไมถึงมาเล่นกีตาร์แบบ fingerstyle เพราะว่าได้ดูทอมมี่ เอมานูเอลนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าประหลาดใจในเทคนิค แล้วก็วิธีการเล่นของเขาก็เลยลองฝึกตั้งแต่ตอนนั้นครับแรงบันดาลใจก็มาจากตอนเริ่มเล่นเลยครับว่าได้เล่นดนตรีกับเพื่อน ได้ออกไปซ้อมด้วยกัน ได้มีกิจกรรมกับเพื่อนนะครับ ตอนนั้นสนุกดี แล้วก็ต่อยอดจนมาถึงปัจจุบันครับ ศิลปินที่ชื่นชอบก็คือทอมมี่ เอมานูเอลนั่นเองครับ เพลงที่ใช้เป็นเพลงที่แต่งเองครับ ชื่อเพลงว่าวิสกี้ครับผมแต่งให้น้องหมาที่บ้าน แล้วก็สุดท้ายนะฮะขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเชียร์ผมนะฮะนายพิพัฑฒน์พงค์ อรรถเจตน์คนสุดท้ายเลยนะฮะในการแข่งขัน OVerdrive ACOUSTIC GUITAR Contest ครั้งที่ 4 รอบรองในวันที่ 23 มีนาคมครับผมและรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 24 มีนาคม ณ ลาน FASHION HALL ชั้น 1 SIAM PARAGON ครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ
รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 23 มีนาคม 2567 รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 ณ FASHION HALL ชั้น 1 สยามพารากอน พร้อมงาน OVD Acoustic Guitar Exhibition ครั้งที่ 1 และ Music Workshop Live Show ในงาน สนับสนุนโดย Overdrive Acoustic Guitar Contest 4 Strings for Peace.